ອ່າ ສະບາຍດີເນາະ, ດຽວມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຊິມາແນະນຳເນາະ ກ່ຽວກັບ ອ່າ ການລ້າງເຄື່ອງເນາະ ຫຼືວ່າຕັ້ງຄ່າຈາກໂຮງງານຂອງມືถือເນາະ. ເພາະວ່າ ອ່າ ບາງເຄື່ອງມັນກະມີແອັບຫຼາຍ ມັນຊ້າ ມັນອືດເນາະ ຫຼືວ່າເຮົາຊື້ເຄື່ອງໃໝ່ມາເນາະ ແລ້ວຢາກລ້າງເຄື່ອງ ລ້າງຂໍ້มูลທັງເບິດຂອງ ອ່າ ผู้เก่าຫັ້นເນາະ ອອກເນາະ. ແຕ່ວ່າຂໍ້ຄວນລະວັງກໍຄື ອ່າ เมื่อล้างแล้วเนาะ ก็อาจจะติด Gmail เนาะ หรือว่า Google Account ຫັ້นเนาะ. บัดนี้ถ้าเราบ่อยากให้มันติดเนาะ เราก็ต้องไปตั้งค่า อ่า ปลดล็อกก่อนเนาะ. เอ้า วิธีเข้าเนาะ ตั้งค่าก็คือ อ่า ตั้งค่านี้เนาะ แล้วก็เลื่อนหา อ่า เออ ของข้าพเจ้านี่อยู่เทิงนี่เนาะ ส่วนหลายอยู่ลุ่มเนาะ แต่รุ่นสิ่งที่เราต้องหาแม่น อ่า อ่า หมายเลขรุ่นเนาะ หรือว่าหมายเลขคือของข้าพเจ้ามันเป็นหมายเลขบิลนี่เนาะ เพียงแต่เรากดย้ำๆเนาะ ให้มันขึ้น ตรงนี้แม่น อ่า มันจะถามหารหัสเนาะ รหัสของเครื่อง เราก็ใส่ไปเนาะ นี่เนาะ นี่เห็นว่าตอนนี้ท่านได้เป็น อ่า นักพัฒนาแล้วเนาะ. ต่อมาก็ย้อนกลับเนาะ เออ ก็นี่เนาะ คือของผมจะมันอยู่อยู่นี่เนาะ ตัวเลือกนักพัฒนานี่เนาะ เข้าไปเนาะ แล้วก็นี่เนาะ การปลดล็อก โอ อี เอ็ม นี่เนาะ ถ้าปกติเนาะ มันก็จะปิด ปิดไปอยู่เนาะ แต่ถ้าว่าเราอยากบ่อยากให้มันล็อก ล็อก Gmail ให้เนาะ เราต้องเปิดเนาะ เดี๋ยว ถ้าแป๊บนึงเนาะ นี่เนาะ การปลดล็อก โอ อี เอ็ม เนาะ ปกติมันก็จะปิดแบบนี้เนาะ เราก็มา มาเปิดเนาะ มันจะให้ใส่รหัสเนาะ นี่เนาะ มันถามว่า อ่า อนุญาตการปลดล็อก โอ อี เอ็ม หรือบ่เนาะ เราก็เปิดนี่เนาะ แต่ว่าหลังจากนี้แม่นเวลาเราล้างเครื่องเนาะ มันก็สิบ่ล็อก Gmail เนาะ สามารถล้างเครื่องได้ตลอดเนาะ เนาะ ถ้าว่าไผมีหยัง บ่เข้าใจเนาะ หรือว่ายัง อ่า เฮ็ดบ่ได้เนาะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เนาะ.